ค่ะเดี๋ยวเรามากราบไหว้นะคะ ขอพรกับองค์ปู่ศรีสุโธนะคะ ก่อนนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมนะคะ ขึ้นเขานะคะ มาพร้อมกับแอดมินีนะคะ ที่วัดป่าทานทิพย์ทรงธรรมนะคะ มา ตามตัวเลขนะคะแอดนีก็ไม่ได้มาหลายงวดแล้วนะคะ ตัวเลขนะคะที่นี่นะคะ ก็ให้แม่นนะคะ ปู่ให้แม่นมากๆเลยนะคะ แอดตามตั้งแต่งวด3553นะคะ และนอกนั้นก็ไม่ได้ตามอีกเลยนะคะมัวแต่ไป ทางอื่นนะคะ แล้วก็ เดินทางเตรียมตัวเดินทางไปกัมพูชานะคะ นานแล้วนะคะไม่ได้มานะคะ วันนี้งวดนี้นะคะก็เลย มาตาม ให้ท่านผู้ชมนะคะ ปู่ให้แม่นมากๆเลยนะคะ ที่วัดป่าทานทิพย์ทรงธรรมนะคะ มาตามให้ท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยว ขึ้นไปพร้อมกันกับแอดมินนะคะ ค่ะท่านใดที่นะคะเข้ามาชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ ท่านใดนะคะที่รอตัวเลขของ อาจารย์สมจิตนะคะ ก็ กดกระดิ่งไว้รอเลยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ แอดมินีก็จะตามตัวเลขของอาจารย์ให้นะคะ ให้ท่านผู้ชมกดติดตามแล้วก็ รอนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งก็แล้วกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะถ้าท่านใดที่ไม่กดกระดิ่งนะคะ ก็แอดมินลงคลิปไหนไปก็จะไม่เด้งแล้วก็ไม่แจ้งเตือนนะคะ ถ้า กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนก็ลงคลิปไหนไปก็จะเด้งแล้วก็แจ้งเตือนจะได้ดูทุกคลิปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันก่อนนะคะ ค่ะหลังจากที่แอดมินีขอพรเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูตัวเลขด้วยกันเลยนะคะที่ ปู่นะคะ ปู่ฝัน นิมิตนะคะ แล้วก็เห็นองค์ปู่พญานาคนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้คือ ปู่นะคะได้พูดให้ฟังนะคะ ว่า นิมิตฝันกลางวันนะคะ ท่านผู้ชม ตัวใหญ่แล้วก็ พอเห็นปุ๊บก็สะดุ้งเลยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะคะ ปู่ก็ไม่เคยฝันนิมิตเห็น นะคะ ค่ะปู่ก็ได้เขียนนะคะใส่กระดาษ ใส่สมุดนะคะให้นะคะเอ็ดมินีนะคะ ก็ เคยให้ถูกนะคะมาตั้งแต่งวด35แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกแต่ว่าเอ็ดนีไม่ได้ตามนะคะแล้วก็อาปูได้บอกว่า35งวด405 3ตัวนะคะก็ เข้านะคะมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่149ด้วยนะคะ9449นะคะ1441นะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะก็ปูก็จะฝันนิมิตนะคะได้ตลอดนะคะ ค่ะที่ผ่านมาก็ ฝันได้เหมือนกันนะคะ แต่งวดนี้นะคะปู่ก็ได้บอกว่าฝันเห็น พญางูนะคะพญางูใหญ่ ใหญ่มากนะคะ อันนี้คือฝันแล้วก็นิมิตกลางวันนะคะ เสร็จจากภารกิจนะคะปู่ก็ นอนนะคะ นอนพักเหนื่อย เพราะว่าแต่ละวันญาติโยมก็มาหาเยอะมากเลยนะคะ นั่นแหละค่ะที่มาที่ไปนะคะที่ปู่เล่าให้ฟังนะคะ ค่ะตัวเลขก็เขียนเป็นเลขไทยนะคะไม่ใช่เป็นเลข อาราบิกนะคะถ้าเป็นเลขอาราบิกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอาราบิกอันนี้เป็นเลขไทย819นะคะ3ตัวก็819แล้วก็2ตัวก็เป็น เลขล่างนะคะก็คือ21หรือ20เนี่ยนะคะ0แต่มีหัวนะคะ ก็1อ่ะ1ไทยนะคะท่านผู้ชมเนาะ เป็นแบบนี้ก็เป็น1ไทย819กับ21นิมิตฝันได้แม่นมากเลยนะคะ ค่ะก็ให้เป็นแนวทางนะคะ แต่ที่นี่นะคะก็ให้เข้ามาตลอด มี หลายคนนะคะหลายท่านนะคะที่ ได้มีโชคมีลาภนะคะก็ได้เป็นแสนนะคะก็ มาที่นี่นะคะ ได้หลักแสนหลักหมื่นนะคะ แสดงว่าที่นี่นะคะให้ ตัวเด็ดๆนะคะแม่นๆเลยนะคะ จากความนิมิตฝันนะคะนิมิตเห็น ค่ะตัวเลขนะคะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะดู เป็นแนวทางแล้วนะคะก็จะให้ท่านผู้ชมนะคะดูสถานที่ตรงนี้นะคะแอดมินีพูดนะคะเท่าที่แอดมินีรู้นะคะเพราะว่า ปู่ก็ได้พูดให้ฟังนะคะว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็จะมีองค์ปู่ศรีสุโธหรือองค์ พญานาคนะคะมีองค์ปู่พญานาค ก็คือภาษาบ้านเราก็คือเรียกงูใหญ่นะคะปัวทมนะคะปัวทม ปัวทมก็แปลว่างูใหญ่นะคะ ปัวทมเป็นภาษาเขมรงูใหญ่ ก็คือเป็นภาษาไทยนะคะ ค่ะก็ มี สิ่งดีๆเยอะสิ่งที่เป็น ลี้ลับเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าปู่ก็ไม่ได้พูดให้ฟังเยอะนะคะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะแต่ว่ารกนะคะฝั่งนู้นแอดมินเคยไปแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนยางเดินไปก็พอสมควรนะคะ ต้องเดินไปฝั่งนู้นนะคะ เดินไปฝั่งนี้ได้อยู่นะคะไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแอดไม่ไปนะคะ ไม่กล้าไปนะคะท่านผู้ชมแต่วันนั้นก็ไปกับ หลวงพ่อนะคะก็พาไปนะคะวันนั้นนะคะนานแล้วนะคะ ค่ะที่แอดมินยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ บนเขานะคะ ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างก็จะเป็นวัดนะคะ อยู่ข้างบนนี่เป็นเขาหน่อยนะคะอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่สูงหน่อยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็น ทางต่ำไปนะคะตอนนี้สร้างวัดสร้างอะไรก็อยู่บนเขานะคะ แล้วก็แอดมินยืนอยู่ตรงนี้ก็สูงขึ้นกว่า ตรงนี้อีกนะคะ มีป่าร่มเย็นนะคะ สวยงาม มีงานนะคะเวลามีงานแบบนี้ก็จะมาบ่อยนะคะที่นี่นะคะ ตอนวันเกิดของปู่นะคะวันเกิดของปู่ก็ มา กราบขอพรนะคะตรงนี้แล้วนะคะตรง หลวงพ่อใหญ่เขาเรียกหลวงพ่อใหญ่หลวงปู่ใหญ่นะคะ สถานที่ตรงนี้ก็ ศักดิ์สิทธิ์นะคะศักดิ์สิทธิ์มากๆขออะไรก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะ สำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ขอโชคลาภก็ได้นะคะ ขอได้ทุกอย่างแล้วแต่เราปรารถนาที่จะขอนะคะ นี่เห็นไหมคะทางขึ้นมานะคะ จะมีบันไดนะคะ บันไดก็เป็นบันไดหินนะคะ ตั้งหินแล้วก็ ขึ้นนะคะมา เป็นบันไดนะคะ สวยงามนะคะ นี่หลังคา องค์ปู่ใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ในข้างในนู่นนะคะ ทำเป็นกรงนะคะทำเป็นกรง เย็นสบายนะคะ ขึ้นมาข้างบนนะคะ ลมพัดนะคะ เย็นสบายมาก นะคะ ค่ะ ตัวเลขก็ให้ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางนะคะ ถ้า ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ ผ่านได้นะคะ ค่ะ ก็ แอดก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ขอให้ FC นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมก็ขอให้มีโชคนะคะ มีโชคมีลาภกัน ทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ